งานวิจัยชี้ ดื่มกาแฟยามเช้า อาจช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากโรคหัวใจลงได้ค่ะ งานศึกษาวิจัยชิ้นใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์เกี่ยวกับโรคหัวใจ ระบุว่าช่วงเวลาของวันที่คุณดื่มกาแฟ อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งการศึกษาพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟในตอนเช้า มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจต่ำกว่า คนที่ดื่มกาแฟตลอดทั้งวัน แม้ว่าการศึกษานี้จะไม่ได้ชี้ถึงสาเหตุที่การดื่มกาแฟในตอนเช้าช่วยลดความเสี่ยง แต่คำอธิบายหนึ่งที่อาจเป็นไปได้ก็คือ การดื่มกาแฟหลังผ่านช่วงเช้าของวันไปแล้ว อาจรบกวนกระบวนการนาฬิกาชีวภาพในร่างกายของผู้ที่ดื่มกาแฟ และอาจไปรบกวนระดับฮอร์โมนต่างๆ เช่น เมลาโทนิน สิ่งนี้จะนำไปสู่ปัจจัยความเสี่ยงต่อหลอดเลือดหัวใจ เช่นภาวะการอักเสบและความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ นักวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟตอนเช้า มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟถึง 16% และมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจน้อยกว่าถึง 31% ช่วงเช้าของวัน กิจกรรมของระบบประสาทซิมพาเทติก มักจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเราตื่นนอนและลุกจากเตียง ซึ่งผลกระทบนี้จะค่อยๆ ลดลงในระหว่างวัน และอยู่ในระดับต่ำสุดในช่วงที่เรานอนหลับ กาแฟอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในภาวะวิตกกังวล คาเฟอีนในกาแฟจะออกฤทธิ์ได้นานประมาณ 3-5 ชั่วโมง หลังจาก 5 ชั่วโมงไปแล้ว ก็ยังคงมีปริมาณคาเฟอีนอีกครึ่งหนึ่งที่ตกค้างอยู่ในร่างกายค่ะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการหลั่งของฮอร์โมนคอร์ติซอล และอาจมีผลต่อความเครียดของคุณได้ ดังนั้นหากคุณกำลังอยู่ในภาวะวิตกกังวล หรือเป็นโรควิตกกังวล แนะนำว่าไม่ควรดื่มกาแฟค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ในรูปแบบสารสกัดเข้มข้น เน้นปรับสมดุลของร่างกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399